แล้วไปไหน โอ้ยไปเที่ยวไหม นะ เนี่ยดูวิวเนี่ยดูวิว เออดูวิว เออดูวิว
ยิ้มอ่ะยิ้ม
<laughs> ยังยิ้มเหรอ นะ
อย่ามันกัดหนูนะ
มันไม่กัดมันไม่กัดมันกัดแต่พี่คนเดียว สายตาที่ happy
เขาชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อภาระครับ
อ๋อสวัสดี
สวัสดีภาระ
ค่ะ
ถึงแล้ว ภาระไปไหนมา ไปนอกมา